สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานฮอลแลนด์ค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปไปก็หลายสัปดาห์เลยนะคะ ค่ะวันนี้พวกเราจะพากันไปเยี่ยมคุณปู่ที่อพาร์ตเมนต์นะคะ ก็เลยอยากที่จะมาถ่ายคลิปให้กับทุกคนได้ชมนะคะ แต่ก่อนอื่นพวกเราจะพากันไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนนะคะ ค่ะช่วงนี้ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็อากาศหนาวติดลบนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีหิมะตกนะคะ แต่ตกไม่เยอะค่ะ แต่ว่าหิมะก็ยังละลายไม่หมดค่ะ ยังเหลือเกาะเป็นน้ำแข็งตามพื้นนะคะ รู้สึกว่าช่วงที่หิมะตกใหม่ ๆนะคะ ไม่หนาวเท่านี้นะคะ แต่พอหิมะเริ่มเกาะเป็นน้ำแข็งตามถนนนะคะ คือบรรยากาศจะหนาวมากๆเลยค่ะ หนาวเย็นเยือกมากเลยค่ะ ค่ะ และก่อนที่พวกเราจะไปหาคุณปู่นะคะ พวกเราก็แวะมาซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เพราะว่าวันนี้พวกเราก็ตั้งใจจะมาซื้อเค้กนะคะ ไปทานที่บ้านคุณปู่ด้วยค่ะ วันนี้นะคะก็ครบ 1 สัปดาห์พอดีนะคะ ที่คุณปู่ได้ย้ายเข้าไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะคะ ส่วนคลิปที่เราถ่ายอยู่นี้ก็เป็นคลิปของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ครอบครัวเราหยุดก็เลยอยากจะพากันไปเยี่ยมคุณปู่นะคะ เป็นการไปเยี่ยมคุณปู่ครั้งแรกเลยนะคะ หลังจากที่คุณปู่ได้ย้ายเข้าไปอยู่อพาร์ตเมนต์ใหม่นะคะ
Kom doen. Oh, ik ben zwaar.
ถึงอพาร์ตเมนต์โอป้าแล้วนะคะ
Oh, ja. Deze week. Gisteren, allemaal weg.
คุสลิซาเอาลูกัสสวัสดีครับยัง
Allemaal weg.
Wat wil jij drinken?
Doe maar thee. Doe ook maar thee.
ลิซ่าชอบที่นี่ไหมลิซ่าชอบที่นี่ไหม
Ja.
ชอบไหม
Ja.
Zo. Ik heb hier de nodige dozen weggewerkt.
Zie het.
In de kamer al geen dozen meer.
Nee. <laughs> Maar een hand hebben. Niet eroverheen gaat.
De gele is voor mij.
Wat zei je?
De groene.
Nee, die is voor Lisa, zei ik.
Je hebt groen.
De groene is voor jou.
Je hebt groen, meneer.
Ja. Nee, ik heb wel hard gewerkt.
Ja.
Koeka.
อร่อยไหม
Begint erop te lijken.
อันนี้
Wel
นิดอะไร
นี่เหี่ย
het rekje daar is last.
นิดเดียว
Ja.
ไม่หกใช่ไหมลูก บ่เฮียพนาลิซา
Vier,
นิดเดียวไม่หกเก่งมากลิซ่า
Vier plek, vier gaatjes komen.
สนุกลิซ่าพอยัง โอเคสรักเบียร์
Altijd neer. Nou, laten we eens even kijken hoe we kunnen slachten.
Brownie caramel.
เอา
Ja, kun je wat drinken? Doe maar.
หืมอะไรลูกอะ
Dat kan ik niet doen.
Dat is hier.
Goed zo.
Dit mama.
Ja.
ร้อนไหมร้อนไหม ของมาม่าร้อนไหม ชา
Ja.
Mama thee. Papa thee. Pas op, gaat die vallen. Hier zitten. Lekker? Goed zo.
Lekker.
Gelukt. Nou, vanmorgen reden geen auto en overmiddag is het druk, joh.
Ja.
Er zijn veel mensen op pad, zeg.
Ja.
ลิซ่าอร่อยไหม
We worden wel wat diverse
Die chocolade.
parkeerplekken vrij.
Hier.
Ja, nu wel.
Nou, wat ik het hele merk is er eigenlijk altijd wel plek.
Ja.
Ja, het zal wel eens een keer als er toevallig een paar mensen natuurlijk visite hebben, maar dan is er nog in de omgeving ook wel plek zat.
Lekker. Is brownie, denk ik.
Brownie, karamel.
Oh.
Tasty.
Oh oh.
Taste.
Goed zo.
ค่ะและตอนนี้นะคะเด็กๆก็กำลังพากันเล่นของเล่นโบราณของคุณปู่นะคะ ทุกครั้งที่ไปเยี่ยมคุณปู่ที่บ้านหลังเก่านะคะ ก็จะได้เล่นของเล่นโบราณนี้ตลอดเลยนะคะ ที่ลิซ่าเล่นอยู่นี่ก็คือจะเป็นน่าจะเป็นจิ๊กซอว์เด็กสมัยก่อนนะคะก็คือเอารูปภาพนะคะ ไปวางให้ตรงกับรูปภาพที่อยู่บนแผ่นกระดาษนะคะ ค่ะของเล่นเหล่านี้นะคะ ก็เป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่เลยนะคะ สมัยคุณปู่ยังเป็นเด็กค่ะ ก็เก็บมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ให้หลานๆได้เล่นนะคะ ค่ะส่วนของเล่นที่พี่ลูกัสกำลังจะเล่นนะคะ ก็จะเป็นท่อนไม้นะคะ ท่อนไม้เป็นของเล่นโบราณเหมือนกันนะคะ ของคุณปู่ค่ะ ก็เป็นท่อนไม้ที่สามารถเอามาต่อเป็นรูปทรงต่างๆ ได้นะคะ เป็นรูปบ้านรูปรถหรือว่ารูปคนได้ค่ะ สามารถดูตามแบบที่เขาให้มาหรือว่าจะต่อขึ้นมาเองก็ได้ค่ะ ค่ะส่วนเอ็ดดี้กับคุณปู่นะคะ ก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งอพาร์ตเมนต์ของคุณปู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือยังตกแต่งไม่เสร็จค่ะ ยังมีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงแล้วก็ต่อเติมนะคะ มูต้องขออภัยนะคะที่ไม่สามารถเขียนรายละเอียดเป็นซับแปลมาให้ทุกคนได้อ่านนะคะ ว่าเอ็ดดี้กับคุณปู่คุยอะไรกันบ้างนะคะ เพราะว่าบางประโยคก็คือฟังไม่ทันเหมือนกันนะคะ คุยกันค่อนข้างเร็ว แล้วก็เป็นภาษาดัตช์ที่เป็นประโยคยาวๆ ซึ่งมูก็จับใจความไม่ได้มาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็โฟกัสกับเด็กๆด้วยนะคะ
Moet je weg.
Hij heeft al 10 jaar het huis uit, gaat dan weer bij zijn ouders onder.
Was nou?
อะไรลูก
<laughs> Nooit, ja.
Titi.
Ja, zoiets komt, dat is.
ผึ้งกับหมีใช่ไหม
Want jij hier zat hij de Nico, hè? Die kon het ook niet meer betalen.
ต้องหา ดูว่ามันอยู่ ตรงไหน
Dat was de laatste die
Ja.
ผึ้งกับหมีอยู่
Precies.
ไหนนะ
Ja, ook aardig. Alleen eentje aardig geld. Heel aardig geld.
ลิซ่าต้องอันนี้ดอกกุหลาบ
Hallo. Is zo weg.
Die is naar Oosterhout sociale huurwoning gegaan.
Is mama zoeken.
Ja. Ja, precies.
ผึ้งอยู่ไหนลูก ผึ้งกับหมีอยู่ไหนนะ นี่ลิซ่าหาดูในนี้อ่ะหาดูมีไหม หาดูเปิด
Nee, ik vind het ook, kijk, de prijs van appartementen is echt niet
No.
เอา
verkeerd om. Kopen.
Kopen?
Kopen.
Kijk aan je voeten.
Mooi geld voor te denken.
Als je daar die mooie
อันนี้มาม่าเห็นแล้ว นี่
torens ziet die hier in Elst, 500.000, 600.000.
เหลือแต่ผึ้งนะ
Mooi geld.
Daar.
อะไรลูกอ๋อยาเก่งมาก
Niet normaal. Niet normaal. Op de grond van de
ครบแล้วใช่ไหม
Herten wordt uiteindelijk
เอาแผ่นนั้นมาเอาแผ่นนี้เสร็จแล้วออกมา
40 starterswoningen gebouwd. De grond die van Els is en dingen van de broer van Piet. Dus dat
เอ็ดดี้กับโอป้านะคะกำลัง คุยกันนะคะมูไม่ขอแปลนะคะ
eindelijk wat gebeurd is.
เพราะว่าประโยคยาวเกินไปนะคะ
Ja, nou
เรามาโฟกัสกันที่ลิซ่ากับลูกัสกันแล้วกันนะคะ
echt wat betaalbare woningen komen er. Maar allemaal meteen verkocht ook, alles.
Net gezicht. Wat die?
Ja, heel veel jeugd wil, is toch, dat
อ่า
merk je toch, Horsenaren willen toch Maaswaal blijven wonen, liefst in hun dorpje.
Dit weg.
Jeugd.
ลูกัสทำอะไรลูกัส
Dus dat was
Ja.
นี่ไง ครับ
alle huizen meteen, hun plan maar waren, inkoop meteen verkocht, alles.
Oh.
Ja.
Ja.
Nee, hier.
Ja, goed, het is Natuurlijk voor mij een beetje zo'n goed pensioen hebt, dat het voor mij makkelijk
อันลิซ่ายิ้ม หวานสิ ลิซ่า
Ja.
opruimen is.
ลิซ่ายิ้มหวาน
Dat is jouw geluk.
หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่ยิ้มหวาน สิ
Zoals Jenny die geen klap meer heeft.
<laughs> ยิ้มหวานอีหยังที่เป็นอะไร
Ja, een slecht pensioen.
Kijk.
ไหน
Kijk.
ไข่ลูกไม่ใช่ไก่ไข่
Wat erin zit zijn ook niet echt dingen waar je zo van, god, dat mis ik, dat mis ik.
Kijk. Je kan eten.
Maar aardappelbak.
อะไรเครื่องดนตรีระนาดนี่ไงระนาดนี่
Dus daar kan wel kloppen, want hij staat in die
Mama.
เอาไปใส่ตรง
kamer van de berging.
ระนาด
En
Ja.
die stond er in die kast ook daar.
เออ
Ja.
แล้วอันนี้คืออะไร
Nee, dit kan niet. Oh.
Nee, ze hebben het netjes.
หมดหรือยังลูกบอล ลูกบอลบอล
Maar ik laat dit ook
ลูกบอล
het
บอล
leggen hiervan.
บอล บอบอ
Ik laat de
Bon.
บอ
verhuizer weer komen.
Bon.
Om te tillen.
บอ
Ja.
Bon.
นี่ไงบอ ลูก
Als je ons al zou martelen met dat kastje,
Bon.
Ja.
เสร็จแล้วเอา แผ่นอื่นมา
dan moet je aan dat soort spul denken, aan die.
อ๋อหาดูสิมันอยู่ตรงไหนล่ะ ว่าอิชิโน
Dus ik ben naar de verhuizer toe gegaan.
Ja.
กิก
Huh?
Maar hij herkende me niet.
อยู่ ไหนนะ
Hij zei, ik herken mensen niet aan het gezicht of het adres, zei hij.
เออ
Wat er adres? Oh ja, zegt hij,
Nog een
โอเค
Engels.
keer.
เสร็จแล้ว
Ik zei, ja,
โอ้โอ้
ik ben net verhuisd. En
Maken.
วัดลูกัสทำอะไรลู
ik heb het geweten even bericht al met alleen al uitpakken van de doos.
กัส
Dus dat, ik wil dus weer inschakelen.
Oh.
ลูกัสสร้างบ้านเหรอ
En dus houden ze in 29 maart voor het weekend, dan komen ze hier
Mama, als
de boel leeghalen en
een foto.
minder inpakken als ik. Het is alleen de vloer die vrij moet zijn. Dus alles wat aan de muur hangt kan blijven hangen.
Oh.
Dan
Dus alles wat in de keuken zit, dat kan blijven zitten.
in de, dan wordt de hele vloer overal.
De hele vloer in één keer.
De hele nevenverdieping, ja precies, dan moet echt alles leeg. Ja.
Ja.
Dat wordt in de vrachtwagen weer gedaan.
En laten we zeggen, er was.
คุณพ่อกับคุณปู่ก็กำลังวัด
En dan misschien moet de ene kant iets langer nemen.
อะไร คือบ้านคุณปู่ยังไม่เสร็จนะคะ ต้องแบบ มีหลายอย่างที่ต้อง เพิ่มเติมต่อเติมอีกนะคะ
Doek, doek. En de hond
อะไรตุ๊กตุ๊กอะไร
die doet.
ไปไหน
De Action, mag ik dan zo'n
เวทนิด เวทไกลเกิน
straaljager?
หนาวไหมหนาวไหมเกาต์
Precies.
วันนี้หนาวมากๆเลย
Ja.
ค่ะหลังจากที่ไปเยี่ยมคุณปู่มานะคะแล้วก็แวะร้านแอคชั่นกันนะคะแล้วก็ได้กล่องมาใส่สมบัติค่ะนั่นก็คือกล่องใส่ไหมพรมนะคะ นี่นะคะไหมพรมนะคะก็ ว่างๆมีเวลาก็ถักเล่นนะคะถ้ากรณีที่ไม่มีอะไรทำจริงๆเนาะหลังจากที่เสร็จงานบ้านอยู่บ้าน เฉยๆก็อยู่ไม่ค่อยเป็นนะคะ ต้องหาอะไรมาทำนะคะ ก็เนี่ยค่ะถักอันนี้ก็เป็นเสื้อท็อปนะคะสักถักเป็นเสื้อเห็นไหม ส่วนอันนี้ก็เป็นกระเป๋าดอกกุหลาบนะคะ ก็ถักเล่นไปนะคะเพลินๆนะคะ ก็เลยได้กล่องมาใส่นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าหลายใบนะคะ ที่มุกถักไว้ อันนี้ก็คือเป็นงานเก่าที่ถัก อันนี้ก็เป็นสมุด pattern นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็คงจะต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้ก็ไม่ได้มา ทำอาหารให้ทุกคนได้ชมนะคะ ไม่ได้มาทำอาหารหรือว่าไม่ได้มาร่วมรับประทานอาหารกับทุกคนนะคะ เป็นคลิปที่แบบพาไปบ้านคุณปู่อาจจะไม่ได้แบบว่า อาจจะไม่ได้ถ่ายบ้านคุณปู่ให้เห็นทุกซอกทุกมุมนะคะ คุณปู่ก็ยังตกแต่งไม่เสร็จ 100% นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีวีก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ แล้วก็พื้นบ้านก็จะเปลี่ยนใหม่ คือมีหลายอย่างที่ยังต้องทำนะคะ อีกอย่างก็คือ ไม่อยากจะแบบไปถ่ายคุณปู่อะไรมากมายนะคะ เพราะว่าฝรั่งก็คือมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะมุกก็เวลาไปก็ถ่ายได้คุณปู่ไม่ว่า แต่ว่าเราก็เกรงใจอยู่ดีนะคะ ก็เลยแบบถ่ายส่วนใหญ่ก็จะถ่ายเป็นเด็กๆนะคะ มาให้ได้ชมนะคะ ว่าเด็กๆไปบ้านคุณปู่ทำอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้คลิปหน้าเราจะมาทำเมนูอาหารให้ชมกันแล้วกันนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ อลิซาขอบคุณค่ะก่อนลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะยังไงทำมือยังไงลูก
ทำไมอะ
ขอบคุณค่ะเร็วเอาพี่ลูกัสทำขอบคุณค่ะหน่อยเอาพี่ลูกัสทำนะลิซ่าไม่ทำหรอกลิซ่าทำไม่เป็น เอาพูดด้วยขอบคุณค่ะ พูดด้วย เอาพูดด้วยสิพูด
就是这样。
<laughs> บ๊ายบาย
拜拜，
ทำยังไงบ๊ายบาย
拜拜。
<laughs>
拜拜。
พี่ลูกัสรีบไปไหน พี่ลูกัสก็ได้อะไรมา ได้เป็นหุ่นยนต์รถมา